ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ที่สิบเจ็ดนะพี่น้องนะนะครับ เป็นวันจันทร์ที่สิบเจ็ดเป็นแนวทางของลาวพัฒนา ออกนะพี่น้องนะ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องนะครับ หลังจากที่พ่อใจดีได้เฮ็ดผลงานให้พี่ให้น้อง อ่ามีโชคมีชัยกันเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กะสุดยอดคือกันพี่น้อง เขามาตรงๆคือกันสามสอง นะครับหกสาม นะครับพอเหตุในพี่น้องผิดหวังเช่นเคยพี่น้องนะครับดีใจ พอใจดีมีความสุขเห็น เอฟ ซี สมาชิกมีความสุขนะครับเนาะ ที่สามารถเฮ็ดได้พี่น้อง เลข รัฐบาลไทยกะเป็นงวดที่สองติดกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ที่เคยเฮ็ดผ่านมาเก้าสี่ห้าสี่ งวดหนึ่งมีนา งวดวันที่สิบหกมีนาก็ยังมาหกสามกับสามสองกะเข้ามาตรงๆคือกันแทบทุกสำนักพี่น้องนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนานะพี่น้องนะครับเขาพัฒนาแล้ว นะครับ พี่น้องคิดเบิ่งเอา โอ้ยสุดยอด นะพี่น้อง ถ้าแนวทางเดินพี่น้องนะครับนะสมมติว่าถ้าแนวทางเดิน เข้าล็อกเก็ตสำนักเก็ตอาจารย์ทันที นะครับ สูตรพ่อใจดี กับบ่น้อยหนาคือกันพี่น้อง นะครับ ก็ว่าสูตรดีเติบพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาจำเป็นพี่น้อง ใครอยู่บ่ออก แปดแปดอีกพี่น้อง <laughs> เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะนะครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนะครับสุดยอดเลย เจ็ดแปด หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ด เนาะ สำหรับ สำหรับ นะครับสำหรับ ลาวพัฒนาของวันที่สิบสี่พี่น้องนะครับ นี่เบิ่งผลงานพี่น้องนะครับผลงานเนาะ งวดที่ผ่านมาหลุดพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆงวดนี้ก็คือว่าสิบ่เป็นดอกบ่หลุดดอกพี่น้องนะครับ สำหรับงวดนี้เนาะ หลุดยากอยู่ดอกพี่น้อง นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆเด้อพี่น้องนะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งจับคู่กันเลยพี่น้อง จับคู่เนาะ วิ่งบนล่างก่อนพี่น้องโอ้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเสียง วิ่งบนล่าง บ่มีเสียงเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีเสียงแล้วไปหาแต่หมอพี่น้องเอ้ยหาแต่หมอ เนาะ นะครับวิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างหนึ่งกับสี่เด้อพี่น้อง นะครับหนึ่งกับสี่เด้อ หนึ่งกับสี่นะครับ เออพี่น้องเอ้ย นะครับเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเสียงพี่น้องเสียง นะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีสิจับคู่ให้พี่ให้น้องเนาะนะครับพี่น้องคงสิเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับให้ติชมเข้ามาได้พี่น้องเด้อ ได้ก็ได้ ได้ไปหาหมอได้พี่น้องเอ้ยมีแต่แนวเก็บแนวเป็น นะครับ พี่น้องครับเรามาเบิ่งพ่อใจดีนะครับเนาะจับคู่ให้พี่น้อง นะครับพ่อใจดีจับคู่ให้พี่ให้น้องเนาะ นะครับ หนึ่งพี่น้อง หนึ่งสี่พี่น้องนะครับ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งหกพี่น้อง หนึ่งเจ็ดพี่น้อง นะครับ นี่พี่น้อง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่คือแนวทางของพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องพิจารณาเอาพี่น้องมักและก็จัดพี่น้องนะครับเนาะขัดกับผ่าน บ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับมาเบิ่งชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สองของพ่อใจดีเด้อนะครับ สี่ หนึ่งพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย นะครับ มาเบิ่งจุด ที่สองเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเนาะพี่น้องหนึ่งห้าเนาะ จุดที่สองโอ้พี่น้องสี่หนึ่งแล้วก็ต้องสี่สองสิครับ สี่สองนะครับ สี่อะไรอีก สี่ เจ็ด พี่น้องสี่เจ็ด สี่แปดนะครับ นะพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางนะครับจับคู่ให้เสร็จสับเรียบร้อย ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณากัน นะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกับพันพี่น้องนะครับ แนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้พี่น้องเด้อ นะครับ วันที่สิบเจ็ด มีนาสองห้าหกแปดได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องสองทุ่มครึ่งดูเรื่องได้พี่น้อง นะครับลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างหนึ่งกับสี่พี่น้อง จับคู่พี่น้องจับคู่เด้อ หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดพี่น้อง สี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดสี่แปดพี่น้อง นะครับ พี่น้องก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังพ่อใจดีนำให้กำลังใจพ่อใจดีนำนะครับ ให้พี่น้องพิจารณา นะครับเนาะ ถือใจบ่ถือใจอยู่กับพี่กับน้องเอาแคปหน้าจอไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ่อใจดีเด้อพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องถือบนล่างอีกคือเก่าพี่น้องบ่พลาด พี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่สองทุ่มครึ่งพอกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ